โอ้ my god ท่านผู้ชม เสียงนั้นมันคือ เรื่องจริงใช่ไหม โอ้โอ้ท่านผู้ชม ในที่สุดนะฮะ เราก็เจอสิ่งที่ต้องการสักที ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันใน gutsandblackpowder ในโหมด Blox Event กัน เป็นโหมดพิเศษนะฮะ ที่คนเล่นต้องสร้างกันเองนะ ซึ่งต้องจ่ายเงินค่าเซิร์ฟแล้วก็คนเจ้าของเซิร์ฟเนี่ยก็ต้องมาตั้งโหมดอะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งง่ายๆเนี่ยมันคือโหมด Endless เวอร์ชันที่มีอาวุธยุคใหม่อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเป็นโหมดที่ผมหามาประมาณ 2 เดือนแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่เจอเลยนะ ถึงเจอก็เป็นแบบเป็นนอกเรื่องอะ่ะ คือเจ้าของเซิร์ฟเข้าไปเล่น hang out อะไรกันแทนอะซึ่งมันไม่มีอะไรเลยนะฮะ แต่ว่า ในที่สุดวันนี้มาแล้วเอาละเร่งแสงนิดนึง มาทุกคน วันนี้นะฮะเรามี <laughs> MCA1 พร้อมยิงซอมบี้เสมอ ยิงยังไงเอ่ย คือมันยิงแบบทีละนัดใช่ไหมอ๋อไม่ใช่มัน full automatic เลยจังหวะนี้นะฮะ ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้เอาละไปไปทุกคนอ่ะเจ้าของเซิร์ฟเล่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ กลับมาเป็นโหมดคลาสสิกเฉย โอ้ไปหาเซิร์ฟใหม่อีกแล้วอยู่ไว้เจอกันชาติหน้าทุกคน
5 minutes later.
มาอีกเซิร์ฟหนึ่งนะฮะ ผมได้ยินเสียงปืนกลสาดอย่างเมามันมากเลยนะ ใช่ใช่อีกเซิร์ฟหนึ่งใช่ไหมขอเหอะ ผมไม่อยากจะไปหามันอีกแล้ว ผมหาโหมดนี้นานมาก โอเค ใช่นะฮะ นี่คือซอมบี้มันแบบมายิงกัน โอ้โห แล้วดู FPS ผม FPS ตกแบบยับยับเลย Magic ผมจะตายแล้ว เอาเป็นว่าระหว่างนี้เราเลือกคลาสกันบ้าง ก็คลาสในโหมดนี้นะฮะ มันจะมีแบบ เนี่ย มี civilian แล้วก็ officer ซึ่งปืนเหมือนมันจะไม่ได้แสดงนะว่าเป็นปืนยุคใหม่ เราต้องเข้าไปใน map แล้วก็ดูเองมั้ง ผมว่า officer น่าจะโหด อ้าว ไม่เป็นไร ผมกลายเป็น civilian ไปแล้ว civilian นะครับมี shotgun นะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะดูหล่อเท่มากเลย ซึ่ง cancel aim ไม่ได้นะฮะ ต้องแบบ วางปืนลงเท่านั้นนะเอาละมาแล้ว เพื่อนไปอยู่ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวนะเขาขึ้นชั้น2กันเหรอ ไม่รู้สิ อ๋อเขาอยู่ตรงนี้กัน มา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 ทุกคน โอเค ตรงนี้เขาสร้างของแล้วนะฮะ กลายเป็นการเจียแทนนะ <laughs> ไม่ใช่การแบบกลายไอ้นั่น มาแล้วหนึ่งตัวป๊อว้าวกระตุกแบบ 300%นะฮะยิงเข้าไป แคมป์เกิดเข้าไป แคมป์เข้าไปเอาละ มันพังมาหนึ่งที่แล้วเอาละ เออ reload สักครู่ reload สักครู่ ขอเวลาแป๊บหนึ่งพี่แกไม่สาดรัวมากเลยอ่ะ คือมันเก่งมากนะฮะ โอ้ แล้วผมโดนจับ โดนจับ เฮ้เฮ้เฮ้โอเค ขอบคุณมากที่สน ขอบคุณมากที่ยังแคร์อยู่อะไร machete ต้อง machete แล้ว เราแบบไม่มีปืนละ ปืน reload ไม่ทัน ยิงไม่ทันอะไรไปไปไปตรงนู้น เอ้า เมื่อกี้ซอมบี้มันตีแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้เดี๋ยวจู่ๆก็ตาย <laughs> เรียบร้อยหมดเซิร์ฟ ขออนุญาตทุกคนนะฮะ ขออนุญาตแบบ crank กราฟิกลงมาแบบโหดร้ายมากๆนะ disable texture ตั้งค่าทุกอย่างให้มันลื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เอาล่ะปิด ragdoll ปิด brightness ก็ช่างมัน แล้วก็ particle effect ประมาณนี้ไม่ต้อง highlight hit ด้วย เวลาตี stack มันจะได้ไม่กระตุกมาก แล้วก็ประมาณนี้cooling อะไรเปิดไว้ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากเล่นแบบลื่นๆนะฮะก็สามารถตั้งตามผมได้นะ แล้วก็6ขีด โอ้แล้วก็เขาเล่น Sleepy Hollow ละ
One eternity later.
ว่าแต่อะไรคือ Undead Nightmare ไม่เคยเห็นเลย เอาเป็นว่าขอนอกเรื่องหน่อยนะท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมเลื่อนดูแล้ว ไม่เหลือ Blox Event แล้วมันหายหมดแล้ว ไม่มีแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ ดูผมว่านี่จะเป็นโหมด Siege หรือเปล่า ไม่นี่มันโหมด PVP คือ tag มันค่อนข้างแบบเบลอมากเลยนะเกมนี้ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากลองมาหาเล่นกันนะฮะ ก็วิธีง่ายๆนะ กดฟิลเตอร์มาแล้วก็เลื่อนข้างซ้ายตรงนี้ไปหนึ่งที ให้มันกลายเป็น arcade แล้วก็เลื่อนดูว่ามันมี Blox Event อยู่ตรงไหนหรือเปล่า หรือว่าเป็นโหมดอะไรก็ตามที่คุณอยากเล่นนั่นแหละนะ แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นโหมดที่แบบค่อนข้างไม่ตรงปกนะฮะ เพราะว่ามัน delay นะ มันอัปเดตแบบหน้าโหมดมันช้า แล้วก็เนี่ยไม่เหลือแล้ว เหลือแต่แบบโหมด Siege แล้วก็มี tag เป็น Blox Event นะ ลองเข้าไปดูเซิร์ฟนี้ดูซิ จะมีดวงไหมเอาไม่มีดวง <laughs> เซิร์ฟเต็ม เอาจริงๆคือ timing ตอนนี้มันค่อนข้างแย่ด้วยแหละ คือผมมาอัดตอนแบบตอนบ่าย 2นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเวลาฝรั่งตอนนี้เนี่ยคือประมาณตี 2นะ <laughs> ซึ่งมันคงไม่มีใครมาเปิดเล่นกันหรอก แต่ว่าแบบคือนี่คือสาเหตุนะว่าทำไมมันไม่มีคลิป Blox Event สักทีนะ ลองพรุ่งนี้อีกวันนึงแล้วกันนะ ถ้าเกิดมันไม่เจอ Blox Event เพิ่มเนี่ย ก็ถือว่าจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ แบบว่าสั้นมากๆนะ แต่ว่านั่นแหละ
The next day.
มากันอีกวันนะฮะ รอบนี้มาเร็วนะ ผมมาอัดตอนเที่ยงแทนที่จะเป็นตอนบ่าย 2ซึ่งก็เป็นเที่ยงคืนของฝรั่งพอดีนะฮะ ก็น่าจะมีคนเล่นอยู่นะ ซึ่งก็ใช่นะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟอะไรไม่รู้ ซึ่งเมื่อกี้เขาเพิ่งแพ้ไปนะเรียกได้ว่าน่าเศร้ามาก แต่ว่ามาเราคงจะเล่นแบบ หัวห้องมันเล่นอะไรของมันวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้ๆนะฮะ lag เหมือนเดิมนะ ก็กราฟิกหนึ่งขีดช่วยลูกด้วย แล้วก็มาแล้วจังหวะนี้ผมมี shotgun นะ Angel with a shotgun ไหนซอมบี้มีเสียงมาแล้วโอเคนั่นไงอยู่ตรงนู้นอ่ะป๊อเข้าไปหนึ่งนัดว่าวไปป๊อหนึ่งนัดเรียบร้อยโดน แล้วก็ข้างหน้าป๊อหนึ่งนัดเรียบร้อยโคตรแบบโคตร Doom Slayer นะฮะจังหวะนี้โอเคไปแล้วหนึ่งตัวตรงนู้น ทุกอย่างยังโอเคดีอยู่ ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็machete โอ้ไม่ทันเพื่อน ช่วยด้วย ว้าว แคร์กันมากขอบคุณมากผมว่าผมเหมาะกับปืนกลมากกว่านะ ลองเป็น officer บ้าง officer นี่คือถือปืนพกหรือเปล่า ไม่รู้สิในโหมดนี้ oh my god จังหวะนี้นะฮะ หัวห้องมันเล่นอะไรกันวะเนี่ย โอ้โห <laughs> จู่ๆก็ส่งซอมบี้มาฆ่าคน โอ้โห ใครมันจะไปรอดเดี๋ยวนะ รอดไหมนะสามคนนี้ ข้างนอก ข้างในน่าจะตายไปแล้วนั่นไง อือหือ มากันแบบเพียบเพียบเบิ่มเบิ่มเลยอ่ะ เอาละตีเข้าไปอ่ะ ว้าว โอ้โห shotgun นี่มัน OP มากเลยเนี่ย คือแบบ ยิงดักได้แบบโคตรโหดอ่ะ แล้วรอดด้วย wave ต่อไป please รอมาชาติหนึ่งแล้ว โอเค ไม่ wave ต่อไปนะฮะแต่ว่าผมโดน revive มานะ โดนแบบโดนสั่งเกิดมาใหม่ แล้วก็ตรงนี้มีซอมบี้มาเอา baton ฟาดไปฟาดเข้าไป แล้วก็เรียบร้อย ผมไปชั้น2ดีกว่า ผมไปหลบกับคนเมื่อกี้น่าจะปลอดภัยกว่า นี่ผมมาแล้ว เรามีโมเดล29นะฮะ เป็นแบบเป็นปืนลูกโม่อะไรประมาณนี้นะ น่าจะยิงได้4นัดประมาณนั้น โอเค เริ่ม wave 2แล้วนะฮะ แล้วเรามีเอฟเฟกต์หนาวด้วยฮะ ต้องแบบอยู่ในบ้านนิดนึงซอมบี้ wave 2มาแล้วนะฮะอยู่นู้นนะหนึ่งตัวเป็นแบบ runner โอ้ว้าว ว้าวแบบ ว้าวไม่หยุดโอ้ <laughs> ฝีมือการเล็งผมควรจะใช้ปืนกลจริงๆนะเนี่ยเอาละแล้วก็ตรงนู้น ป๊อป๊อนั่นไงกว่าจะโดนมันมีกี่นัดเนี่ยทำไมมันดูมีเยอะจังอ๋อมีประมาณแบบ6นัดใช่ไหมไม่แน่ใจไม่ได้นับเอาเป็นว่ายิงไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ เล็งนำหน้านิดนึงแล้วก็เปาะไปตรงนี้เปาะไม่โดนได้ไงไม่รู้แล้วก็เปาะไปอย่างนู้นเปาะไปอย่างนู้นเปาะไปอย่างนั้นโอ้โหเดี๋ยวมาติด barrier เพื่อน เอาไว้เจ้ามันก่อนนะฮะเอาละมาป้องกันอันนี้กันบ้างนะมันน่าจะใกล้มาแล้วใช่ไหมเอ่ยประมาณ10ตัวน่าจะได้อยู่หรือเปล่าไปช่วยเพื่อนบ้างเพื่อนเข้าไปแล้วแล้วก็เข้าไปตามบ้างมาแล้วเพื่อนมาช่วยกันตีร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยไปไปไปตีไปเข้าไป runner มา runner มาจับจับจับโอเค มันไม่ได้จับใครแล้วก็สุดท้ายตายสวย อ้าวแล้ว Sapper โดนเตะออกไปแล้วอ่ะ oh no <laughs> เราจะรอดไหมเนี่ย เอาละมาแล้วตรงนู้น2ตัวเปาะ1ตัวเปาะ2ตัวว้าวจู่ๆก็แม่นแม่นได้ไงไม่รู้แล้วก็ว้าวไปแล้ว oh no โอเคโดนโดนโดนแล้วก็ฝั่งนี้ เปาะโดนได้ไงไม่รู้แล้วก็เปาะตรงนู้นไม่โดนไม่โดนหรอกอ้าวหมดละ reload แป๊บทุกคนใจเย็นๆแล้วก็ระวังด้วยมันจะขึ้นมาตรงหน้าต่างแล้วมีใครป้องกันหน้าต่างไหมเหมือนจะไม่มีนะเหมือนจะมีอยู่คนเดียวหรือเปล่าไม่รู้สิผมแบบผมดูหน้าต่างไว้ดีกว่าผมแคมป์เลยจังหวะนี้ ตรงนู้นมันมาแล้วปอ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 ว้าว free kill นะฮะจังหวะนี้ ยิงเข้าไป <laughs> ยิงรัวๆมันออกไปหน้าต่างไปทำไมตรงนู้นน่ะเรามีเพื่อนอีกคนนึงกันไว้อยู่ตรงนู้นเหรอน่าจะใช่นะ โอเคแต่มันมาแล้ว เพื่อน มันมาแล้ว มันปีนมาแล้วโอเคได้ได้ได้แล้วก็ ปืนพก ป้องกันไว้ลูกโม่ลูกโม่ สวยงามมากๆจังหวะนี้แล้วก็ข้างล่างเหมือนจะตีละไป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  backup ทุกคนกันเนี่ยมาแล้วจังหวะนี้ officer ตำรวจ มาอยู่ไหนโอเคหมดแล้วหมดแล้ว ไม่หมดไม่หมดยังเหลือข้างนอกอีก ได้เวลาอาร์เธอร์มอร์แกนอ่ะอ๋อเอาว่าวได้ไง <laughs> skill การยิงสงสัยผมแบบยิงในจอเยอะเกินไม่ค่อยจะมายิงในมือถือสักเท่าไหร่ช่วงนี้ฝีมือการเล็งนี่คือแบบกากมาก และสรุปมันจะตายไหมไหนข้างล่างอ่ะ ตายกี่โมงโอเคตายแล้ว ผมลองเปลี่ยนคลาสบ้างผมอยากเล่นเป็นแบบอยากเล่นเป็น Sapper บ้างอ่ะหรือว่า Soldier ดีผมลองเป็น Soldier ก่อนเพราะว่าคลิปที่แล้วเหมือนแบบใช้ปืนกลไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ เดี๋ยว <laughs> แล้วห้องนี้ทำอะไรกันเนี่ยอยู่กันแบบเป็นปาร์ตี้อ่ะว้าวถึงว่าแหละทำไมมันไม่มีซอมบี้ไปชั้น2ว่าแต่ไอ้นอกจาก4คลาสนี่มันก็มีพวกหมอใช่ไหมที่เห็นเมื่อกี้ใช่หมอใช้อาวุธอะไรอ่ะไม่รู้สิเดี๋ยวค่อยนั่นละกันเอาละเกิดใหม่นะฮะ3 2 1เราจะ respawn ละก็คล้ายๆกับโหมด Elite ปกติเลยอ่ะมา MC มีอะไรจะมาอีกไหมอ่ะแล้วมี Sledgehammer ด้วยเป็นแบบโคตรคอนอ่ะ เอาละ เล็งให้ดีๆเป้าหมายของเราคือการป้องกันบ้านไว้และพี่จะยิงแคมป์ประตูใช่ไหมพี่ไม่แบบไม่ไปช่วยนอกต่างใช่ไหมงั้นผมก็ทำเองก็ได้ตรงนี้ผมแบบยิงเข้าไปอ่ะโอเค ปืนกลมันดู overpower มากเลยเนี่ย <laughs> คือแบบมันยิงสาดอย่างเร็วอะแล้วดู reload มัน reload แป๊บเดียวเสร็จแล้วแล้วก็ปรอเข้าไปป แล้วก็ reload ไปไปไปซอมบี้เข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมป้องกันข้างนอกเอง ช่วยแบบช่วย support คนข้างหน้า แล้วก็โอ้โอ้ซอมบี้มา sledgehammer ป๊อ แล้วก็ hammer ป๊อ hammer โอ้ว้าว โอ้โอ้วงแตกวงแตก <laughs> วงแตกแล้วเร็วเร็วเร็วช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยโอ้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 ผมโดนละผมวิ่งขึ้นไปก่อน แล้วก็ป๊อตรงนี้ runner มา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 ป๊อเข้าไปข้างหลัง runner แล้วก็ตรงนี้ป๊อเข้าไปอีก ตีขาไม่ตายด้วย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ป้องกันช่วยช่วยช่วยโอเคปืนกลถือว่าในมือถือนี่คือเล็งยากอยู่นะฮะเพราะว่าแบบมันยิงแบบ full auto ตลอดนะ แต่ว่า มันก็ถือว่าโหดแหละ มัน reload แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอะเพราะแต่ตรงนี้มีรายละเอียดด้วยฮะ แบบว่าเป็น emergency alert นะฮะ นี่มายังไงวะเนี่ย เป็นแบบ emergency alert เกิดการแพร่เชื้อของซอมบี้บางอย่างอะ เพื่อน ทำอะไรสักอย่างทีอะเราจะกำลังจะตายแล้วอะช่วยหน่อยโอเคขอบคุณมาก Sledgehammer ที่มันตีเบามากเลยนะเนี่ย คือแบบมันแทบจะตีใครไม่ตายเลยอะเดี๋ยวผมลองแบบลองสูตร invincible กับเขาบ้าง ผมจะแบบอยู่ที่สูงอะ I have the high ground อะไม่มีวันตายจริงไหม ตอนนี้ปืนพร้อมแล้ว มันกำลังจะบุกเข้ามา ข้างหน้ามันจะตายกันแล้ว ไม่รู้ ผมอยู่นี่แหละ โอเค ตรงนู้นมาแล้ว กำลังจะเข้ามา โอเค ผมสาดไปเลย สาดเข้าไป สาดหน้าประตู โอเค แล้วก็ reload สักครู่ reload สักครู่ แล้วก็เอาละ ตรงนี้ ยิงแบบเป็น barrier กระสุนกันไว้ ผม cancel การยิงไว้ได้ด้วย คือยิงแล้วยิงยาวเลย แล้วก็ตรงนู้นกำลังจะตายแล้ว ยิงเข้าไป ช่วยกันสาด สาด ช่วยกัน โอเค โอเค แล้วก็อีกชุดสุดท้ายแล้ว easy มากทุกคน แล้วก็ตรงนี้ จบแล้วใช่ไหม โอเค น่าจะจบแล้วหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อกี้เพื่อนโดนจับช่วยเพื่อนนิดนึง สาดเข้าไปอ่ะ นี่ ความโกงของปืน modern พี่ทางนู้นเขาแบบเขาซวยกันแล้ว ช่วยยิงกันหน่อยก็ได้ ช่วยเข้าไปอ่ะ ไป hunting กันดีกว่า เอาละ hunting โดยการมาตรงนี้ แล้วก็ยิงเข้าไปตรงนู้น แล้วก็ตรงนู้นสองตัวสามตัว มันติดอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ แต่ว่า หมด แล้วก็ตรงนี้สุดท้ายสองตัว หมอคือแบบโคตรเก่งอ่ะ ข้างหลังหมอ Sledgehammer ไม่ตีใครไม่ตายเลยอ่ะแล้ว runner มาจากไหนเมื่อกี้มันไม่ไฮไลท์อ่ะเฮือผมตายไปแล้วอ่ะเฮืออ๋อนี่มันเพื่อนเรานี่หว่า รอบนี้เราลองมาแบบลองมาฟรีสไตล์กันบ้างนะฮะ มาแบบว่าอยู่นอกบ้านกันเลยอ่ะไม่แคมป์แล้วจังหวะนี้ ยิงเข้าไปยิงทุกอย่าง แล้วก็ตรงนี้สาดเข้าไปเอกสาดเข้าไปสาดเหมือนไม่เคยสาดมาก่อนสาดให้หมด โอ้ผมสาดเหมือนจะผิดที่นิดนึงตรงนี้โดนบุกเข้ามาแล้วอ่ะเอาเป็นว่าสาดต่อไปสาดตรงนู้นสาดตรงนี้สาดตรงนั้นโอเคช่วยเพื่อนได้ยังไงไม่รู้เมื่อกี้ไม่ได้เห็นได้เลยอ่ะแล้วก็ตรงนี้หลบหลัง barrier แล้วก็ยิงสาดเข้าไป360 องศาแบบว่า no scope แล้วก็ตรงนี้ไปสาดโอเค หมด <laughs> เล่นแบบเล่นอย่างง่ายเออแต่ว่าไม่ค่อยง่ายแล้วตรงนี้โอ้โหมากันเพียบเลยอ่ะเอาละช่วยเพื่อนเร็วอ่ะเพื่อนติดเชื้อกำลังจะตายแล้วอ่ะไม่มีหลวงพ่อด้วยหมดนี้ ตรงนี้ เข้าไป อ่ะ ข้างหลังเหมือนจะค่อนข้างเละนะฮะเหมือนมีเสียงคนตายนะเมื่อกี้แต่ว่าไม่รู้สิ เอาเป็นว่าสาดเข้าไปไม่ต้องห่วงสาดเข้าไปก่อนแล้วก็ข้างหลังมายังไม่มาเอาเป็นว่าเอานี้ให้เคลียร์เรียบร้อยเคลียร์แล้วแล้วตรงนู้นล่ะตรงนู้น โอเคยังถือว่ายังแข็งแกร่งกันอยู่นะฮะยังไม่แตกนะแต่อีกไม่นานอาจจะแตกเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอา Sledgehammer ตีเข้าไป เอาละแล้วก็ เหลือตัวอีกไม่กี่ตัวตรงนู้นอ๋อตรงนู้นเขาตายไปแล้วระวังเพื่อนเขาจะกลายเป็นซอมบี้แล้วเมื่อกี้เลือดไม่หมดแสดงว่าใช่ใช่ไหมเอาไม่ใช่หาย เดี๋ยวลองเล่นแบบกำลังจะบอกว่าจะเล่นหมอ <laughs> ไม่ทันเขาเกิดก่อนอ๋อ เราเกิดซ้ำได้ถ้าเกิดเราแบบเปลี่ยนคลาสนะหมอก็มีมีดกับ bandage ที่เหลือก็คือเหมือนเดิมเลยอ่ะว้าวช่างเป็นคลาสที่ เข้าใจง่ายมากๆต่อไปเดี๋ยวลองแบบลอง Sapper ด้วย แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพยายามรอดก่อนก็ มีดนะฮะมีดหมอนะซึ่งดูเก่งขึ้นระดับหนึ่งเลยนะดูซิว่ามันจะดีขึ้นขนาดนั้นหรือเปล่าอ่ะ มาแล้วข้างหลังตรงนี้หนึ่งตัวว้าวตี runner ทีเดียวไม่ตายด้วยสาเหตุบางอย่างอ่ะแล้วเพื่อนมัวแต่พัน bandage อ่ะเพื่อขอบคุณมากที่ช่วยเหลือกัน เอาแล้วรู้สึกว่าสูตรอมตะจะไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่แล้วนะฮะช่วยเพื่อนกันเร็วเพื่อนเอาคนที่ตายไปแล้วอ่ะ firefighter เราอ่ะเอามันจบแล้วทุกคนอ่ะ ความตายอ่ะ หัวห้องก็บ่นพูดนะฮะว่า ไปชวนเพื่อนมาก็ดีนะเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันคนน้อยมากเลยก็จริงนะคือแบบมันไม่มี Blox Event เซิร์ฟไหนเลยอะที่มันมีคนเยอะๆเอาแล้วเราไม่มีไอ้ Blox Event ละ เมื่อกี้ผมลองไปหาเซิร์ฟใหม่มานะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าผมย้อนกลับมาที่เซิร์ฟเดิมหรือเปล่านะแต่ว่าลองมาเล่น class Sapper กันเป็นแบบตัวสุดท้ายในคลิปในวันนี้นะฮะซึ่งเราก็เคลียร์ wave กันก่อนนะ อันนี้ไม่น่าจะใช่เซิร์ฟเดิมใช่ไหมผมจำชื่อคนเขาไม่ค่อยได้อะหรือว่าผมแค่หลอนไปเองก็ไม่แน่ใจอ่ะล่ะ2และ1และ0นี่เรามาแล้วนี่เรามีแบบเรามีที่เจียอยู่นะฮะแล้วก็สามารถสร้างของได้ก็เหมือนเดิมเลยนะก็เป็นแบบพวกสเต็กแล้วก็ไอ้นู่นไอ้นี่ blah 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 ประมาณนั้นเนี่ยสามารถ กดได้ อ๋อแต่ว่ากดรอบนี้เรากดค้างได้นะฮะเราไม่ต้องแบบกดสแปมต่อนะเนี่ยกดค้างแล้วก็เจียไปเลยอะประมาณนี้แล้วก็แบบเอาอีกเอาอีกเอาไม้เพิ่มนี่เจียเข้าไปอ่ะช่วยกันเจียหน่อยเรียบร้อย นี่กลายเป็นแบบโคตรแนวป้องกันที่สมบูรณ์แบบอ่ะสมบูรณ์แบบมากๆจะไปต่อในได้เพิ่มมาเนี่ยอ่ะหมดแล้วเพื่อนก็สร้างกันเยอะเกินเอาได้ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นขวานทั่วไปนะก็สามารถฟาดซอมบี้ตายได้ตามปกติเลยอ่ะแล้วตรงนี้ก็สามารถเจียซ่อมได้นี่ซ่อมแล้วก็ตีสูตรเดิมสูตรเด็ดแล้วก็ตรงนี้ ตายซะ มาแล้ว โอ้โห ขวานตีไม่ one shot ด้วยเอาล่ะ เปาะปิดฉาก แต่ว่า barrier กับหนามมันจะมีการ reskin ใช่ไหมก็คือ barrier มันจะแบบดูมีความหลากสีมากขึ้นนะฮะ ส่วนหนามก็เช่นกันนะ แต่ที่เหลือพวกสเต็กเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิม โอเค ประมาณนั้นกันนะฮะสำหรับโหมด Blox Event ในวันนี้นะ เรียกได้ว่าสู้ชีวิตเหลือเกินกว่าจะหาเจอ แต่พอหาเซิร์ฟไปดีเจอเนี่ยก็ถือว่ามันอยู่นะ เป็นแบบโหมดที่ เข้าเวลาได้ดีเลยแหละ แล้วก็ทำให้รู้สึกแตกต่างไปจากโหมดปกติเยอะเลยก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากลองมาเล่นกันนะฮะก็สามารถมาเล่นกันได้นะแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะ ก็ ขอดูหน้าหน่อยเน่พอเทบ๊ายบาย